เอาเดี๋ยวไป ไหว้ปู่ครับตอนนี้ เจ้า น้องคนที่ขับเรือเขามาเรียกแล้วเพราะว่าเราต้องมีพราหมณ์นะครับพราหมณ์พาพูดพาทำ นะ เป็นพื้นดินนะครับตอนแรกผมนึกว่าจะเป็น อุ้ยนี่เขามาลำแก้บน อย่างนี้คือแสดงว่า เขาสำเร็จใช่ไหม เขาสำเร็จ ก็คือคนที่เขาสำเร็จนะครับเขาก็จะมาลำแก้บนนะครับ ต้องขออนุญาตขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ กด ใส่ระบบกันสั่นนะ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นโต๊ะที่ พี่ๆเขาที่อยู่ที่นี่ ขอพรได้แล้วเขา อันนี้เขาจัดพิธีลำแก้บน แม่นบ่ครับอันนี้เพิ่นจัดพิธีลำแก้บ่
อ๋อเขาเรียกว่าตั้งโต๊ะบวงสรวง
โอ้ตั้งโต๊ะบวงสรวง ครับ ไป เดี๋ยวเราจะ <laughs> ไปทำการไหว้ปู่
มันพร้อมกันบ่
ขอ อนุญาตตั้งกล้องนะครับ
หันหน้าไปหาปู่เด้อ ตั้งจิตตั้งใจ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เอหิสังฆังปิโยนาคะ สุปนานัง นะมามิหัง กายะ วาจาจิตตัง อหังวันทาอือรือนาคราราชา วิสุทธิเทวา ปูเชมิเมตตัญจะ มหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้นำเครื่องบวงสรวงมาถวาย ข้าพเจ้าขออัญเชิญพญานาคานาคี
พญานาคานาคี
ปู่อือรือ
องค์อือลือ
นาคราราชา
นาคราชราชา
เหล่าเสนาอำมาตย์
เหล่าเสนาอำมาตย์
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
ทุกท่านทุกพระองค์
ทุกท่านทุกพระองค์
จงมารับ
จงมารับ
เครื่องบวงสรวง
เครื่องบวงสรวง
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
และประทานพร
และประทานพร
อันประเสริฐ เปิดทรัพย์ เปิดโชค
เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดลาภ เปิดอำนาจ
เปิดอำนาจ
เปิดวาสนา
เปิดวาสนา
เปิดการงาน
เปิดการงาน
เปิดการเงิน
เปิดการเงิน
เปิดธุรกิจการค้า
เปิด
ธุรกิจการขาย ธุรกิจนานาประการ จงประสบผลสำเร็จ มั่งคั่ง มั่งมี ร่ำรวย เป็นเศรษฐี นับร้อยร้อยล้าน นับพันพันล้าน ในการบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ อาจจะพาขอพรส่วนตัวนะ ขอพรเสร็จแล้วค่อยปักธูปข้างๆเด้อตั้งจิตตั้งใจ หลับตาลงแล้วขอพรปู่นะครับเรียนเชิญครับ ปักธูปเลย จะได้เจ้าภาพโปรยดอกไม้เด้อ มีไม้โปรยไหมฮะ ไม่มีก็กรวดน้ำเอาน้ำมากรวดเด้อ
ไม่มี
หยิบน้ำเปล่ามากรวดน้ำด้านนี้นะครับ
กวดน้ำมาลูก มันบอกออกกวดน้ำนะ
อันนี้หรือเปล่า อันนี้ของเราเนาะ
เอากวดน้ำมา มาสวดน้ำเอากวดน้ำลูก เอามา กวดน้ำมันนะ
น้ำป่าที่เราเอามาถวายปู่นั่นแหละเขากรวดด้านนี้นะกรวดใส่ต้นไผ่ด้านนี้เด้อ อาทีนี้มีไหมเสื้อขาวมีไหมมีน้ำไหม
นะ
แค่นี้
อธิษฐานเอา
จอดมัน
มาลูก
โอเคครับหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับพี่ตอนนี้หยิบเลย
น้ำนะ
มาครับมาต่อมือกันเด้อ กล่าวตามอาจารย์นะพร้อมเทน้ำสาธุข้าพระเจ้า ขอตั้งจิต อุทิศผล บุญกุศล นี้แผ่ไป ให้ไพศาลถึงบิดา มารดา และอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วม ทำงานงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทิน เสร็จแล้วมหาอาจารย์จะได้เปิดทรัพย์เปิดบารมีให้กับพวกเรานะมาด้านนี้ก่อนเด้อ เสร็จสิ้นพิธีกรรมนะ แบบเมื่อไหร่แบบว่า ขอรัตนาบารมีพระองค์เจ้าปู่อือลือราชานาคราชผู้เป็นประมุขประธานแห่งเมืองและกับพระนครที่ข้าพเจ้าขออัญเชิญเหล่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบรมครูปู่ฤาษี108 ตนท้าวเวสสุวรรณขออัญเชิญทั้งหลายจงมาลงนะเปิดทรัพย์เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจเปิดวาสนาเปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงมหาเศรษฐีเปิดดวงมั่งดวงมีเปิดความร่ำความรวยให้กับท่านเจ้าภาพนบัดนี้นะชาเรติเงินทองไหลมาในชาเรติข้าวของไหลมาในชาเรติการงานไหลมาในชารติโชคลาภไหลมาในชารติอำนาจวาสนาไหลมาในชารติพุทธังพามาเงินธรรมังมาทองสังฆังมาของเอหิจิตังเพียงเมตตาคุณังรังเมตตาจงบังเกิดเป็นนักเมตตามหานิยมนักสำเร็จณร่ำรวยณมั่งมีณมั่นคงณมหาเศรษฐีนับร้อยร้อยล้านนับพันพันล้านนับล้านล้านบาททุกท่านทุกคนนับตั้งแต่เป็นต้นไปด้วยเทินสาธุรวยไม่รวย จงร่ำรวยฉับพลันทันใจทุกท่านเถิด ลูกหลานปู่รวยทุกคนเด้อเก็บใส่กระเป๋าเงินไว้อีกละ300,000 บาทครับอันนี้บริเวณบุญน้ำแสนเราจะได้คันเราเด้อตามจิตศรัทธาตามกำลังของเฮาอธิษฐานก่อน ได้เฮ็ดบุญเด้อ มีฟังทีละครั้งกับปูน้ำเด้อสามเทือ อันนี้มาจาก ระยอง ถ้าจะ
เป็นไปเกาะแก้วว่านั่นบ่
เดินทาง
เป็นไปเกาะแก้ว
เอา
นี่ครับก็เป็น เรามาที่ เกาะโพนะครับมาที่ มาไหว้สักการะปู่อือลือนะครับผม อันนี้ก็ เป็นสถานที่ พำนักนะ หรือ ใครหลายๆคนนะครับ ที่เดินทางมานะครับ ก็มาที่นี่กัน นะอย่าพลาดนะครับ ถ้ามาบึงโขงหลงแล้วนะฮะก็ อยากจะให้พี่ๆน้อง FC นะครับได้มาสักการะ ปู่สักครั้งหนึ่ง นะครับ นี่ก็มีครับก็คือ มีรอบทิศนะครับก็ ชวนเชิญนะครับ พี่น้องๆพี่ๆน้องๆ FC นะครับ ที่จะเดินทางมานี่แหละ นะฮะ ก็จะมี เจ้าหน้าที่มีพราหมณ์ท่านคอยดูแลนะครับ ใครที่มาแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ทำพิธีนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ ฮะ อ๋อเดี๋ยวเราจะเดิน อ้อมไป แล้วก็ไปขึ้น เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือครับ ไปที่เกาะแก้ว นะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นเรือ เรืออ้อมมารับเราฝั่งนี้ครับ แล้วผมไปได้หมักอย่างกับหมักแป้ง <laughs> หมัก มันมีหลายชื่อไหม
แป้มแป้ม
หมักแป้มมาแป้มมาแป้มนะครับ มีเป็นไม้เฉพาะถิ่นนะครับ เกิดเฉพาะที่อำเภอบึงโขงหลงนะ แต่ตอนเนี้ย บึงอ่ะ
ส่วนมากมันจะอยู่ในอนุรักษ์นะครับ
บ่
อนุรักษ์แม่นครับ
อ๋ออยู่ในเขตอนุรักษ์นั่น อ๋อเพราะว่าบึงอ่ะเขามีการ แถวถางบริเวณรอบๆขอบบึงเพื่อปลูกไม้ยางพาราเยอะ มันเลยทำให้ไอ้ไม้ชนิดเนี้ย ผลไม้ชนิดนี้หาย ค่อยๆหายไปจาก พื้นที่นะครับ มันก็เลยกลายเหลือแค่ให้เราเห็น
อันนี้มันเลิก
แค่คนในพื้นที่
บ่เลิกครับ
อันนี้เป็นหาด
นึกว่ากระโดดลง
เป็นหาดเป็นหาด
ดินมัน
อ๋อ ก็คือ จริงๆแล้วก็คือ เกาะปูเนี่ย มันเป็นเกาะดินนะครับ นี่เป็นเกาะเป็นพื้นดินไป ลงไปโลด
ลงไปเลย
ของน้องเพื่อนโทรศัพท์น้องเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปที่ เกาะแก้วทีหนึ่ง ไปไหว้ย่าครับ ไหว้ปู่แล้วก็ต้องไหว้ย่าด้วยนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปกันพี่น้อง ตอนนี้กัปตันเรากำลังเตรียมเรืออยู่